วันนี้มีแมตช์สุดเร้าใจมาฝากแฟนบอลทุกท่าน เตรียมสัมผัสแมตช์แห่งศักดิ์ศรีเชลซีปะทะลิเวอร์พูลสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ เดินทาง 1-6 พฤษภาคมนี้ รับจำนวนจำกัดเพียง 20 ท่านเท่านั้น ในราคาพิเศษ 135,900 บาท รวมทุกค่าใช้จ่ายแล้ว สนใจจองหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อ Triple Boys Travel ได้เลยนะครับ ผมจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับสุดคารลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ปีเตอร์เคาเสนอไอเดียสุดฮาลิเวอร์พูลประกาศต่อสัญญาฟันไดซาร่าแบบนี้รับรองดังกระหึ่ม อดีตดาวยิงหงแดงปีเตอร์เคาชี้ถอดเสื้อโชว์ข้อความบนสนามรับประกันไวรัล สถานการณ์สัญญาฉบับใหม่ของต้นสามสตาร์ดังลิเวอร์พูลอย่างเวอร์จิลฟันไดโมซาร่าและเทนต์อเล็กซานเดอร์โนที่กำลังจะหมดลงกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนที่บดบังความสำเร็จของทีมในฤดูกาลนี้ แม้หงแดงจะตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วแต่ยังคงมีโอกาสคว้าดับเบิลแชมป์ภายในประเทศอย่างไรก็ตามหากฟันไดซาร่าหรือเทนต์อเล็กซานเดอร์โนตัดสินใจย้ายทีมบรรยากาศการเฉลิมฉลองคงไม่สดใสเท่าที่ควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟันไดและซาร่าที่ถือเป็นกำลังสำคัญของทีมในฤดูกาลนี้ขณะที่อเล็กซานเดอร์โนก็ลงสนามอย่างต่อเนื่องแทบทุกนัด มีรายงานว่าลิเวอร์พูลเตรียมที่จะเดินหน้าเจรจาต่อสัญญากับฟันไดและซาร่าในช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนมีนาคมแต่โอกาสที่เทนต์อเล็กซานเดอร์โนจะอยู่ต่อกับทีมต่อไปนั้นดูลิบหลี่ ขณะเดียวกันแฟนๆหงแดงยังคงรอคอยข่าวคราวเกี่ยวกับอนาคตของสตาร์ดังต่างๆนานาก็มีไอเดียมากมายเกี่ยวกับวิธีการประกาศต่อสัญญาออกมาและปีเตอร์เคราส์อดีตกองหน้าลิเวอร์พูลได้เสนอไอเดียสุดฮาในพอดแคสต์ Dutch People Peter Crouch Podcast ของเขา ลองนึกภาพว่ามันจะเป็นภาพที่โด่งดังขนาดไหนเหมือนกับ Just Stop Oil เขาซาร่าแค่ฉีกเสื้อออกแล้วโชว์ข้อความฉันจะไม่ย้ายไปไหนเขียนอยู่บนหน้าอกปีเตอร์เขากล่าวพร้อมหัวเราะ ถ้ามีวิดีโอประกาศต่อสัญญาที่ดังไปทั่วโลกผมพนันได้เลยว่าทีมประชาสัมพันธ์คงพูดว่าบอกเราหน่อยได้โปรดมันเป็นสัญญาที่ถูกพูดถึงมากที่สุดมาอย่างยาวนานทั้ง3คนเลย ลองนึกภาพว่าพวกเขาทั้ง3คนมายืนเรียงกันถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อแล้วพูดว่าเราจะอยู่ต่อปีเตอร์เขากล่าวพร้อมหัวเราะ ผมคิดจริงๆว่าพวกเขาควรทำอะไรแบบนี้ถ้าพวกเขาทั้ง3คนเซ็นสัญญาแค่มายืนเรียงกันถอดเสื้อแต่ละคนวิธีการประกาศต่อสัญญาในปัจจุบันผมรู้สึกว่ามันจะดังมาก อย่างไรก็ตามแฟนๆลิเวอร์พูลคงไม่ได้สนใจว่าสโมสรจะประกาศต่อสัญญาอย่างไรขอแค่ให้มีการประกาศก็พอแต่ในความเป็นจริงสถานการณ์ต้องมีความชัดเจนในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า หากไม่มีการสื่อสารใดๆในเดือนหน้ามันจะเริ่มชัดเจนว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันเป็นความฝันที่สวยงามและคงจะดีถ้ามันเป็นจริงแต่โอกาสกำลังห่างออกไปทุกวัน ข่าวดีก่อนชิงโกนาเต้ฟิตทันนูนเญซยิ้มร่าสี่สิ่งที่ได้เห็นในการซ้อมของลิเวอร์พูล หงแดงของเรานะครับเตรียมความพร้อมเต็มที่ก่อนชิงคาราครับกับนิวคาสเซิลได้โคนาเต้กลับมาลงฝึกซ้อม ลิเวอร์พูลเร่งเตรียมความพร้อมก่อนลงชิงชัยในนัดชิงคาราคัพกับนิวคาสเซิลโดยอาร์เน สล็อตได้รับข่าวดีเมื่ออิบราฮิมาโกนาเต้กลับมาลงซ้อมได้ในวันศุกร์ แม้จะเพิ่งผิดหวังจากการตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่หงแดงก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์แรกภายใต้การคุมทีมของอาร์เน สล็อตในวันอาทิตย์นี้ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลต้องเจอข่าวร้ายเมื่อเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนบาดเจ็บและจะพลาดการลงสนามในนัดชิงนั่นทำให้สล็อตต้องปวดหัวกับการจัดแนวรับก่อนเกมสำคัญ ก่อนถึงนัดชิงนะฮะกล้องได้บันทึกภาพการซ้อมของลิเวอร์พูลล่าสุดที่ AXA Training Center ในวันศุกร์และนี่คือ4สิ่งที่ถูกพบเห็น 1. โกนาเต้ฟิตทันอิบราฮิมาโกนาเต้สร้างความตกใจให้กับลิเวอร์พูลเมื่อเขาต้องเดินกระโผลกกระเพกออกจากสนามในช่วงต่อเวลาพิเศษกับเปแอสเชเมื่อวันอังคารเมื่อเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนพลาดลงสนามการที่ต้องเสียโคนาเต้ไปอีกคนคงเป็นฝันร้ายสำหรับสล็อต แต่โชคดีที่ความกังวลเกี่ยวกับความฟิตของโกนาเต้ถูกปัดเป่าเมื่อเขาถูกถ่ายภาพว่าลงซ้อมได้แล้วในวันศุกร์นั่นแสดงเห็นว่าอาการที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ความเหนื่อยล้าหรือตะคริวเท่านั้นและเขาจะพร้อมลงเล่นจับคู่กับเวอร์จิล ฟานไดค์ที่เวมบลีย์ ตอนนี้เหลือเพียงคำถามว่าใครจะลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาจาเรลคอนซ่าดูจะเป็นตัวเต็งแต่สล็อตก็บอกว่าเขามีแผนอื่นในใจ 2. นูนเญซยิ้มร่าแม้ว่าดาร์วิน นูนเญซจะสร้างความหงุดหงิดในบางครั้งแต่ก็อดสงสารเขาไม่ได้ในเกมกับเปแอสเชเมื่อวันอังคารใบหน้าของเขาหลังจากยิงจุดโทษพลาดบอกทุกอย่างเกี่ยวกับสถานการณ์ของเขาดูว่าเขาจะถูกขายออกไปในช่วงซัมเมอร์และลิเวอร์พูลก็ต้องการกองหน้าที่ดีกว่าแต่นูนเญซก็ยังคงยิ้มแย้มในการฝึกซ้อมในวันศุกร์แสดงให้เห็นว่าเขาได้ลืมความผิดหวังจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วเขาจะมีส่วนร่วมในเกมที่เวมบลีย์และหวังว่าเขาจะแก้ตัวได้โดยการช่วยลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ 3. อาลิซงหรือเคลเลอร์เฮอร์ หนึ่งในคำถามใหญ่นะฮะที่ยังไม่มีคำตอบนี่ก็คือใครจะได้ลงเฝ้าเสาในวันอาทิตย์นี้ อาลิซงเบเกอร์และเควินเคลเลอร์เฮอร์ต่างก็มีส่วนร่วมในคาราบาคัพในฤดูกาลนี้สล็อตบอกว่าการให้โอกาสอาลิซงลงเล่นในเลกแรกกับสเปอร์ก็เป็นการให้โอกาสเขาได้ลงเล่นหลังจากหายเจ็บ โดยว่าเคลเลอร์จะได้ลงเล่นที่เวมบลีย์โดยเฉพาะเมื่อเขาได้ลงเล่นในเลกที่2กับสเปอร์แต่เมื่อในนัดจริงก็มีความเป็นไปได้ที่จะใช้ผู้รักษาประตูมือหนึ่ง ในการฝึกซ้อมไม่มีคำใบ้ใดๆทั้งอลิซงและเคลเลเฮอร์ต่างก็ลงฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นเราคงต้องรอคำตอบในวันอาทิตย์นี้ 4. การฟื้นตัวของกาโปเป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็นกอริกาโปกลับมาลงซ้อมหลังจากบาดเจ็บ ลิเวอร์พูลขาดความอันตรายไปบ้างเมื่อไม่มีเขาและเมื่อเขาฟิตเต็มที่เขาจะกลับมาเป็นตัวจริง แต่คงต้องรอดูว่าเขาจะพร้อมสำหรับวันอาทิตย์นี้หรือไม่การลงสนามในฐานะตัวสำรองในเกมพบกับเปเจแสดงเห็นว่าเขายังไม่ฟิตเต็มที่แต่เขาก็ได้ลงซ้อมในวันศุกร์และหวังว่าเขาจะกลับมาฟอร์มดีในเร็วๆนี้และอาจมีส่วนร่วมกับเกมที่เวมบลีย์ เจมี่ คาร์ราเกอร์เผยเกมที่ดีใจที่ลิเวอร์พูลแพ้ในฤดูกาลนี้ ชี้การตกรอบเอฟเอคัพช่วยให้หงส์แดงโฟกัสพรีเมียร์ลีกเต็มที่ เจมี่ คาร์ราเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าเขาดีใจที่หงส์แดงตกรอบเอฟเอคัพในฤดูกาลนี้เนื่องจากมองว่าการแข่งขันรายการนี้ส่งผลกระทบต่อการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตพลาดท่าพ่ายพีมัตทีมจากแชมเปี้ยนชิพในศึกเอฟเอคัพเมื่อเดือนที่ผ่านมาซึ่งสล็อตถูกวิจารณ์เรื่องการจัดตัวผู้เล่นที่พักตัวหลักเพื่อเตรียมทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ คาร์ราเกอร์เข้าใจดีว่าทำไมสล็อตถึงตัดสินใจเช่นนั้นและเชื่อว่าการตกรอบเอฟเอคัพช่วยให้ลิเวอร์พูลมีสมาธิกับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกมากขึ้น มันฟังดูแย่แต่ผมดีใจที่เราตกรอบเอฟเอคัพ คาร์ราเกอร์กล่าวใน The Red Men TV ผมรัก FA คัพแต่ผมดีใจที่เราไม่ต้องเล่นกับแมนซิตี้ในช่วงสุดสัปดาห์ คนที่พูดว่าคุณพูดแบบนั้นไม่ได้มันคือความเป็นจริงลองนึกภาพว่าเราต้องเล่นเอฟเอคัพในช่วงนั้นดูสิ ตอนแมนยูชนะอาร์เซนอลในเอฟเอคัพฤดูกาลนี้ผมรู้สึกเหมือนลิเวอร์พูลแพ้เกมผมผิดหวังมากผมไปเที่ยวพักผ่อนและผมก็แบบคุณล้อเล่นใช่ไหมผมจำได้ว่าฤดูกาลก่อนอาร์เซนอลวิ่งเข้าสู่รอบลึกๆผมไม่ได้สนับสนุนให้แพ้เพราะตอนที่ผมดูลิเวอร์พูลเจอพลีมัสผมก็ยังอยากให้เรายิงประตูแต่ในความเป็นจริงเมื่อเกมจบผมคิดว่ามันไม่ใช่จุดจบของโลก เจมี่ คาร์ราเกอร์ชี้เห็นอีกว่าแมนซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กัวเดล่าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 6 สมัยแต่ได้แชมป์เอฟเอคัพเพียง 2 สมัยซึ่งหนึ่งในนั้นก็มาพร้อมกับแรงจูงใจในการคว้าทริปเปิลแชมป์ ในปี 2012 ลิเวอร์พูลก็ถึงรอบชิงชนะเลิศเอฟเอคัพและเป็นที่ถกเถียงกันว่ามันส่งผลกระทบต่อการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือไม่เนื่องจากหงส์แดงพลาดแชมป์ให้กับแมนซิตี้อีกครั้งการลุ้นแชมป์หลายรายการย่อมส่งผลกระทบต่อกันและผู้จัดการทีมต้องตัดสินใจว่าจะให้ความสำคัญกับรายการใดเป็นพิเศษกาลเกอร์อาจพูดถูกที่ FA คัพส่งผลกระทบมากที่สุดเนื่องจากตารางแข่งขันที่สัมพันธ์กันกับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก นี่คือสถานการณ์ลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 15 มีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ